สตรอเบอรี่ขายยังไงอะคะ
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าสิบบาท
โอ้นี่ยักษ์ยักษ์มากเลยใหญ่ใหญ่มากเลยนะ อันนี้กล่องเท่าไหร่อะร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้โหได้นี่เกือบโลนึงหรือเปล่าอ๋อแล้ว
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
แล้วแต่
ไม่ถึงอะค่ะ
แล้วแต่ใส่
ใช่
ใหญ่มากเลย เป็นเป็นของทางเมียนมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตะวันเหงาอะเต้
โอ้เขาปลูกได้ใหญ่มากเลยนะนี่นี่นี่
ตะวันก็มีใหญ่
มันซื้อไปแล้วมันไม่ได้
ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยใหญ่จริงเนี่ย
ๆเออเอามาเอาก็ได้
โอ้โห อร่อยไหมหวานเหรอ
หวานเลยไม่เปรี้ยวค่ะนี่หวาน
ไม่เป็นไรเขารู้น้องแหมรู้จักแล้วเดี๋ยวเดินนี่เราเดี๋ยว
อ๋อ ร้อยห้าสิบเองนะคะ
อ๋อทางเดิมมาเดิมมาเดิมเลยลืมไปลืมไปโทษที
เดี๋ยวเราเอาสักกล่องหนึ่ง แต่เดี๋ยว
ก็เลือกขายได้ไหม
เดี๋ยว
เอามาเดิมไปก่อนเดี๋ยวมาให้อีกอร่อยเลยเนาะ
นี่ขายถึงกี่โมงคะ
ยอมจะไม่มันเตอ
ขาย มาเนี่ย
ถูกไหม
ขายถึงกี่โมง
ขายร้อยหนึ่งเดี๋ยวเรามาให้รีบมาเดิมนะ
ขายเอิมก็ถึงตอนเย็นอยู่อะค่ะ
ถึงตอนเย็นก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมาเอาไปแล้วให้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
มาเลยน้องเอาจะเอาอะไร
อันนี้ก็มีถั่วด้วยใช่ไหมคะ
ไอ้นี่ของใครของหนูอะ
เออมีมี
เม็ดเม็ดทานตะวัน
อันนี้อร่อยอันเนี้ย
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
อันอันแบบนี้ห้าสิบลูก
โอ้ได้ต้องเยอะเลยห้าสิบ
ห้าสิบเลยแถมมือร้อยหนึ่งขายประเลิม
ฮะ
คิดเลยสามห่อนี้ร้อยหนึ่ง
ใช่ก็ไปหกสิบบาท
โอ้ แล้วก็มีถั่วด้วย <laughs> ตกใจ เขาลดให้ อันนี้ห่อห้าสิบ
ห้าสิบมีแถมมือสาม
ซื้อสองห่อ แถมห่อเล็กอีกห่อหนึ่ง
เออ แถมสามห้าเออถ้าเอาแบบนี้ก็แถมมือ
อ่ะ อัน อันนี้ก็ห่อเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ห้าสิบเหมือนกันอันนี้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ ห้าสิบ ถ้าซื้อสองห่อก็แถมมันเล็กเหมือนกัน
เออเหมือนกัน ขายประเลิมเนาะ
เออ เขาซื้อไปหรือยังอ่ะ เขาซื้อยัง เนี่ยเขามาด้วยกัน อ๋อ กระเทียม กระเทียมโทน โอ้ใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่
สักกล่องไหม
แต่ถ้ากล่องถ้าเราเอาลูกย่อมหน่อยเราก็ได้หลายลูกแต่ถ้าลูกใหญ่ก็จะเต็มเร็ว
ใช่ค่ะใช่
นะคะ บิ๊กบึ้มเลยอ่ะ เป็นฝั่งเมียนมาเขาปลูกเก่งนะ
เอาสักกล่องไหมเดี๋ยวหนูลดให้
อืม ลดให้เท่าไหร่
ร้อยสามสิบอะ
เหรอ
ลดให้ยี่สิบ
เอา
เอาอันเอาอันใหญ่ๆนี่เลย